สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมาสอนการผูกเชือกรองเท้าแบบแนวเด็กช่างนะครับ ก็จะมีเป็นผูกแล้วก็มัดไว้อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าสวยไหม ส่วนมากแล้วรองเท้าหลายๆยี่ห้อเขาจะทำกันนะครับ พวก Adidas Converse Jack หัวเซลล์พวกนี้นะครับเขาจะทำกันเยอะนะครับ ต้องลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะผูกให้ดูกันครับ อันนี้พรีเซนเตอร์เราก็จะใช้เป็นConverse Jack นะครับ หัวยิ้มนะครับนี่ครับ หัวยิ้มนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะผูกให้ดูครับสักครู่นะครับ สิ่งที่ต้องมีก็จะมีเป็นเชือกยาวครับเชือก อันนี้ผมจะใช้เป็นเชือก170เซนนะครับ แล้วก็รองเท้า Converse 1คู่นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ จับเชือกขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆร้อยไปนะครับ ร้อยเหมือนเชือก เหมือนผูกเชือกเป็นโบธรรมดานะครับ ร้อย ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เราก็ค่อยๆร้อยไปนะครับร้อยจากด้านนี้เข้าก่อนนะครับ เข้าโป๊ะ เข้ามานะครับ ก็ด้านนี้เข้านะครับ ดึงมานะครับดึงมาแล้วก็วัดให้เท่ากันนะครับว่าเท่ากันหรือเปล่า วัดเชือกตรงนี้นะครับให้เท่ากัน ถ้าไม่เท่ากันก็ ร่นมาหน่อย ก็ดูเชือกด้วยนะครับใช้เชือกให้เท่ากันนะครับ ให้ยาวเท่ากัน เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เริ่มจากตรงนี้นะครับ ใครที่ทำไม่เป็นก็ลองทำดูได้นะครับอันนี้จะเป็นขั้นตอนการผูกเชือกเหมือนผูกเชือกรองเท้าผ้าใบธรรมดานะครับ สำหรับคนเท้าเล็กก็ผูกให้แน่นหน่อยได้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ไม่ได้รีบร้อนอะไรมากเผื่อคนที่ยัง จะได้ทำได้กันได้นะครับทำตามดูกันได้ เชือกอาจจะเข่านิดนึงนะครับ พอได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเหลือเชือกประมาณนี้นะครับ นี่สำหรับ ลองเอาเท้าลองใส่ถ้าทำกลัวว่าจะใส่ไม่ได้ก็ใส่เท้าไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยผูกนะครับ แล้วก็นี่ครับผูกอย่างนี้นะครับ เอาซ้ายทับขวานะครับ ผูกไป ก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อจากนั้นก็ อย่างนี้เลยครับ แล้วก็ ทับขวาทับซ้ายนะครับ พอได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็ทำการม้วนครับ ม้วนจากตรงนี้นะครับดูนะครับนี่นะครับ แล้วก็ม้วนเข้าไปในเชือกตรงหูนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็ทำเช่นเดียวกันครับม้วนเหมือนกันนะครับ แล้วก็เหลือปมตรงนี้ไว้หน่อยหนึ่งครับให้เป็นปม นะครับ จัดให้สวยงามนะครับ นี้ก็เรียบร้อยครับหรือถ้าใคร มันสั้นไปยาวไปก็จัดได้นะครับสามารถจัดได้ อันนี้อาจจะจับไม่สวยเท่าไหร่ดูนะครับแต่ว่าถ้าลองทำแล้วก็ลองทำดูกันได้นะ แค่นี้ก็จะได้นะครับเท่ไหมครับเป็นไง แนวเด็กช่างเลยครับอันนี้ ถ้าใส่เดินแล้วก็เท่เลยครับนี่ เดินแล้วก็ ไม่หลุดนะครับไม่เชือกก็แน่นหนานะครับไม่ใช่ว่าไม่แน่นนะครับ ลองดูนะครับนี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดี